เก็บตกหลังเกมจิ้งจอกสยามโดนจ่าฝูงบุกสอนบ่อนคาบ้าน การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลสเตอร์ปะทะเชลซีณสนาม King Power Stadium ไม่ถนัดเล่นในบ้าน ดูเหมือนถิ่น King Power Stadium จะไม่ใช่สถานที่อันแสนอภิรมย์นักสำหรับเลสเตอร์เพราะในตอนนี้พวกเขาแพ้ในบ้านตัวเองมากกว่าชนะซะอีก นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับร็อดเจอร์เพราะฤดูกาลที่แล้วสถานการณ์ก็ไม่ต่างกันนักเลยลูกทีมของเขาพ่ายไปถึง 9 นัดในบ้านของตัวเอง 2. กองหน้าไม่ต้อง แม้จะเพิ่งเซ็นสัญญานำลูกากูกลับมาด้วยค่าตัวสถิติของสโมสร แต่กลับกลายเป็นว่าจาก 30 ประตูที่เชลซีทำได้ในลีกฤดูกาลนี้ มาจากกองหลัง 13 ลูกเข้าไปแล้ว แถมตอนนี้โทมัส ทูเคิลยังมีผู้ทำประตูไม่ซ้ำหน้ากันถึง 15 ราย จริงอยู่การมีกองหน้าแบบลูกากูอยู่จะช่วยเพิ่มความอันตรายให้กับพวกเขาได้มาก แต่เกมนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าแม้จะไม่มีก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้น 3. อนาคตของเบรนแดน ร็อดเจอร์ ข่าวลือเกี่ยวกับร็อดเจอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโหมหนักขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ฤดูกาลนี้กุนซือเลสเตอร์เองก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีนัก ดังนั้นมันก็น่าติดตามไม่น้อยว่าผลลัพธ์ของเกมนี้จะบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ 4. โอดอยเริ่มคืนฟอร์ม การที่ได้คัลลัม ฮัดสันโอดอยปฏิเสธการเรียกตัวติดทีมชาติชุดเล็กเพื่ออยู่ฝึกซ้อมกับเชลซีบอกอะไรเราได้มากเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของเขา และแม้ทูเคิลจะมีผู้เล่นให้เลือกสรรมากมายในตำแหน่งเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทั้งซีเยกและพูลิซิชสามารถลงมามีส่วนร่วมกับเกมได้จากม้านั่งสำรองในเกมนี้ แต่ work rate ของโอดอยก็ดูจะช่วยทีมได้มากทั้งเกมรับและเกมรุก ดังนั้นหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเจ้าตัวก็คงสามารถยึดตำแหน่งใน3ประสานแดนหน้าของทีมเอาไว้ได้เช่นนี้ไปก่อน ร็อดเจอร์ผิดหวังแฟนเลสเตอร์โห่ทีมตัวเอง เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้เปิดเผยเขารู้สึกผิดหวังที่แฟนบอลโห่นักเตะทีมตัวเองในเกมแพ้เชลซี 0-3 เลสเตอร์สร้างผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานในซีซั่นนี้ ล่าสุดพวกเขาร่วงลงไปรั้งอันดับ 12 ของตารางแล้ว ทำให้แฟนบอลของสโมสรเริ่มไม่พอใจกับผลงานของทีม ผมต้องบอกว่าผมผิดหวัง ผมคิดว่าทีมนี้จะต้องได้รับความเคารพเมื่อดูผลงานของพวกเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราเข้าไปเกาะอยู่ในกลุ่ม top 6 และตั้งเป้าที่จะให้เข้าไป top 4 คู่แข่งของเรามีงบประมาณทำทีมที่เหนือกว่าและมีขุมกำลังที่มากกว่าผมจึงรู้สึกผิดหวังแทนนักเตะ พวกเขาเป็นกลุ่มนักเตะที่ซื่อสัตย์เราไม่ได้ลงเล่นด้วยระดับความมั่นใจที่เคยมี และเสียงโห่ที่เราส่งบอลกลับหลังมันส่งผลต่อทีมจริงๆ ร้านภูเมืองผู้ดีออกราคาผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่จะโดนเด้งรายต่อไป ยกคนที่เพิ่งทำโอเลกุน่าโซชาตกจากเก้าอี้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแทน บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเปิดราคาให้คลาวดิโอ รานิเอรี่ผู้จัดการทีมวัตฟอร์ดเป็นเต็งหนึ่งกุนซือพรีเมียร์ลีกรายต่อไปที่จะกระเด็นออกจากตำแหน่ง โอเลกุน่าโซชากุนซือชาวนอร์เวย์ที่เพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและนับเป็นผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกรายที่ 6 ที่ตกเก้าอี้ในฤดูกาลนี้ ร้านภูเมืองผู้ดีเปิดให้รานิเอรี่เป็นเต็งหนึ่งที่อัตราต่อรอง 9-1 แม้เพิ่งนำแตนอารวาสเปิดบ้านทุบแมนยูไนเต็ด 4-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จนทำให้โซชาตกงานก็ตาม ขณะที่ราฟาเอลเบนิเตสกุนซือของเอเวอร์ตันตามมาเป็นเต็ง2ที่อัตราต่อรอง 11-1 ตามเรื่อราฟฮาเชนนิเทิลนายใหญ่ของเซาท์แฮมป์ตันราคา 16-1 อัตราต่อรองกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะโดนไล่ออกคนต่อไป อันดับ 1 คลาวดิโอ รานิเอรี่จากวัตฟอร์ด 9-1 อันดับ 2 ราฟาเอลเบนิเตสจากเอเวอร์ตัน 11-1 อันดับ 3 ราฟฮาเชนนิเทิลจากเซาท์แฮมป์ตัน 16-1 อันดับ 4 มาเชโล บิเอลซาจากลีด 18-1 และอันดับ 5 เบน ร็อดเจอร์จากเลสเตอร์ 20-1 เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับสภาพจิ้งจอกสยามสู้ไม่ไหวสมควรพ่ายเชลซีคาบ้าน 0-3 พร้อมชี้ครึ่งแรกลูกทีมเล่นกันแบบไม่มีความมั่นใจ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับทีมของตนสมควรเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หลังจากที่เลสเตอร์เปิด King Power Stadium พ่ายกับเชลซีไป 0-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เชลซีได้ประตูออกนำตั้งแต่นาทีที่ 14 จากการโขกของอันโตนิโอ เรเดเกอร์ ก่อนจะมาได้อีก 2 ลูกจากเอ็นโกโล กองเต้นาทีที่ 28 และคริสเตียน พูลิซิชนาทีที่ 71 ทำให้เลสเตอร์ไม่ชนะใครในเกมลีก 3 นัดติดรั้งอันดับ 12 และยังคงมี 15 แต้มเท่าเดิมหลังลงแข่ง 12 นัดขณะที่เชลซีนำโด่งไปจ่าฝูงมี 29 แต้ม โดยเฉพาะช่วงครึ่งแรกเราขาดความเชื่อมั่นในการเก็บบอลและผ่านบอล เรามีสกอร์ตามหลังตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังและมันก็ทำให้พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจ เราเทียบพวกเขาไม่ได้เลยในครึ่งแรกเราสามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาเราแพ้ให้กับทีมที่ดีกว่าส่วนเราก็ต้องเยียวยารักษากันไป นายใหญ่เลสเตอร์กล่าว เบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าข่าวลือของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มีผลกับฟอร์มการเล่นของทีมแต่อย่างใด เลสเตอร์โดนเชลซีบุกมาอัดยับเยินคาบ้าน 0-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสข่าวที่บอกว่าปีศาจแดงอยากได้ร็อดเจอร์ไปนั่งเก้าอี้นายใหญ่แทนที่โอเลกุนนาร์โซชา ที่โดนปลดออกจากตำแหน่ง อย่างไรก็ตามเทรนเนอร์ชาวไอร์แลนด์เหนือยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฟอร์มการเล่นของทีมในเกมที่พ่ายต่อสิงห์บลู มันไม่เกี่ยวกันเลย ผมพูดมาตลอดทั้งสัปดาห์ว่าไม่มีอะไร มันไม่ใช่เรื่องจริง และผมก็ได้คุยกับนักเตะของเราแล้วในเรื่องนั้น มันไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกันเลยแม้แต่นิดเดียว มาร์ค อัลไบตันปีกตัวเก๋าของเลสเตอร์ยอมรับทีมควรจะมีผลงานที่ดีกว่านี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่พ่ายกับเชลซี เลสเตอร์เปิดคิงพาวเวอร์สเตเดียมก่อนถูกเชลซีบุกมานำในครึ่งแรก 0-2 ขณะที่ครึ่งหลังแม้ทีมจะพยายามแก้เกมแต่เกมเยือนก็ป้องกันได้หมดก่อนมาถูกทำเพิ่มอีกประตูจนเลสเตอร์พ่ายไปด้วยสกอร์ 0-3 เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ช่วงต้นครึ่งหลังเรายกระดับขึ้นมา เราลงสนามเพื่อหาจุดเปลี่ยนให้เร็วแน่นอนว่าการโดนนำ2ลูกไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าเราได้ประตูแรกเร็วเราก็อาจจะมีโอกาสแต่แน่นอนว่าการเสียลูกที่3มันทำให้เกมจบ เราไม่สามารถสร้างโอกาสได้เพียงพอเราไม่พาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่อันตรายเราเคลื่อนที่กันน้อยไป เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะได้ประตูจากการยิงไกล ดังนั้นเราพลาดที่ไม่สามารถหาช่องหรือพยายามเจาะเกมรับของพวกเขาให้ได้ ผมคิดว่ามันง่ายกว่านะที่จะยิงพวกเขาด้วยวิธีแบบนี้ เรามีเกมยุโรปรออยู่เราจะพยายามตอบสนองเรายังเป็นหนึ่งเดียวกันและเราจะกลับมาให้ได้ อัลไบตันกล่าวปิดท้าย อันโตนิโอ รูดิเกอร์ปะกหลังของเชลซีเผย ให้คำสัญญากับลูกผู้ชายเอาไว้ว่าจะพังประตูในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ให้ได้แล้วก็ทำได้จริงๆเซนเตอร์ทีมชาติเยอรมันโหม่งประตูให้ทีมขึ้นนำ 1-0 ก่อนที่เอ็นโกโลกองเต้และคริสเตียนพูลิซิชจะมาช่วยกันซัดอีกคนละลูกให้ทีมจบลงด้วยชัยชนะ 3-0 รูดิเกอร์เผยหลังจบเกมว่าได้ให้คำมั่นกับลูกชายว่าจะทำประตูในเกมนี้ให้ได้พร้อมอธิบายกลยุทธ์เบื้องหลังประตู ผมรู้สึกมั่นใจในการลงสนามในเกมนี้ ผมสัญญากับลูกชายว่าจะทำประตูได้อย่างแน่นอนและผมก็ทำได้จริงๆมันเยี่ยมมากและผมก็ช่วยทีมมันเป็นผลงานที่ดีมากๆเราวิเคราะห์พวกเขาแล้วก็เห็นจุดอ่อนพวกเขาซึ่งเราใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เราทำงานกันและเราทำประตูได้มันเยี่ยมไปเลย